พี่ครับ
สวัสดีครับผมศิลปะไทย สากุลรัตนะ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่ครับพี่
ร้อยยี่สิบสี่
เป็นไงมาชั่งไอ้ร้อยยี่ห้า
ร้อยยี่สิบห้า
ชั่งครั้งแรกเมื่อกี้เป็นไงพี่
ผ่านเลยครับ
อ่าคุมมากี่โลครับพี่ร้อยยี่ห้า
ก็สบายสบายครับโลสองโล
ครับ ครับเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับพี่ตอนนี้
ทำอยู่ที่เสนภาพชัยภูมิครับ
อ่าอยู่ชัยภูมินะว่าผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ก็มียอดวิชา
ครับมีน้องๆช่วยกันเนาะเก็บตัวมากี่วันครับพี่รวมๆสองสามเดือนเลยนะหายไปไหนมาพี่เอ้ย
น้องๆในค่าย โอ้สองสามเดือนนะ ก็ช่วงหลังก็หยุดไปครับ
อ่าก็พักร่างกายไป
พักร่างกายไป
ก็มาลุยก่อนปีใหม่ซะหน่อย
ครับผม
ล่าสุดเจอไว้กับใครครับ
ไป
อัญชัน
อัญชันใช่
น้องใหญ่ๆนะ
ครับผม
ไปแพ้เขาด้วยความใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับพี่
ตรงนี้ต่อยกับอสูรน้อย
อ่าเคยเจอสุดน้อยไหม
ไม่เคยไม่เคย
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาไหมเป็นไงเขามี
ดูครับ ก็น้องเขาต่อยบู๊ดุดัน
ครับ อ่าตามสไตล์เลยและเราพรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
ครับผม ก็ ก็ตั้งรับฝีมือ
อืมก็อาศัยฝีมือหลักเหลี่ยมเอาเนาะ
ครับ ครับผม
คิดว่าเก๋าเอาอยู่ไหมพี่
เอาอยู่ครับ
<laughs> อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสี่สิบเอ็ดครับ
สี่สิบเอ็ด
ครับผม
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ไปปล่อยกิโลแล้วพี่
ไปปล่อยก็ประมาณห้าสิบเก้าโล
ครับพื้นเพเป็นมวยอะไรครับพี่
ก็ได้ทุกกระต่ายครับ
ครับครบเครื่องเลยสูงร้อย
ร้อยหกสิบเจ็ด
เราชกมวยมากี่ร้อยแล้วพี่
ก็สองสามร้อย
ฝากพี่น้องให้เชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ครับผมฝากพี่น้องทางบ้าน ให้ติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ